ถ้าเราดูตามเกมกันแล้วเนี่ยเราก็คงจะต้องยอมรับว่าเขาเหนือกว่ามาก นะความเร็วความฟิต เทคนิคในการเล่นอะไรแบบนี้เขาเหนือกว่าเราค่อนข้างจะเยอะ เรา ที่แพ้ 1-0 นี่ผมก็ถือว่าผมก็ทำใจได้ แล้วก็เด็กของเราก็พยายามเต็มที่เหมือนกัน นะวันนี้ อันดับของเรามันไม่เปลี่ยนแปลงไม่เป็นไร แต่ว่านัดหน้าที่เราจะเจอโคราชนี่เราก็คิดว่าเราก็หวัง3 คะแนน นัดต่อไปเนี่ยที่จะไปเจอโคราชจะไปเจอแอร์ฟอร์สอะไรแบบนี้เราหวัง3 คะแนน3 คะแนน3 คะแนน
แฟนราชบุรีถ้ารถจอดด้านหลังสนามใช่ไหมครับถ้าจอดมาทางนี้ได้สะดวกได้ครับทางนี้ครับ
เพื่อเราจะกระโดดขึ้นไปอยู่อันดับ 7 อันดับ 8 ให้ได้ นะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนและก็แฟนคลับ
เดินทางทางลอดใต้อุโมงค์นี้ได้
ที่วันนี้มาเชียร์กันอย่างสนุกสนานแล้วก็
ทางนี้มาเข้าตรงกลางสนามนี้ได้เลยครับ
ไม่มีเหตุการณ์อะไรเลวร้ายเกิดขึ้น
เดินมาครับแล้วขึ้นตรงกลางประตูกลางนะครับได้เลยครับ
ผมมีความสุขมากถ้าสมมติว่าเรามีปัญหา แล้วก็ทำให้คนที่เข้ามาเยือนเราแล้วก็สร้างความไม่ประทับใจให้เขาเนี่ยภาพของภูเก็ตออกไปเนี่ย มันจะเสียหาย ผมเป็นคนหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะ รักษาภาพพจน์ของสโมสรเราต้องรักษาภาพพจน์สโมสรให้ดีที่สุด ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ